เข้มยังมีความเกรงอยู่เลยพอ
เห็นว่ายังไม่เริ่มตื่นเต้นเลยเจอ
ใช่ครับ
ละครก็จะ
พี่อ้ำ
on แล้วถ่ายเสร็จก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมีความเกรงกับพี่อ้ำอยู่เลย
คือพอเราถ่ายจบเนี่ยมันมันก็มีห่างกันมานานนะครับห่างมาสามเดือนก็ไม่ค่อยได้เจอพี่อ้ำแล้วพอมาเจอครั้งนี้ก็ก็ยังคงมีความประหม่าอยู่ในตัวอยู่
อืม
อยู่เลยครับก็ยังเกรงคงเกรงเกรงทุกครั้งที่ได้เจอพี่อ้ำ
เพราะมันเป็นเขาเรียกว่านะไอดอลที่เราอยากจะเจอแล้วประกบคู่มาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดมาก่อนแล้วก็ไม่ไม่รู้รูปแบบของตัวเองว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงแต่พอได้มาเจอพี่อ้ำก็ด้วยความด้วยความน่ารักของพี่อ้ำด้วยนิสัยของพี่อ้ำก็ถือว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึก
ที่แบบ
ประทับใจประทับใจแล้วก็ยังคงเกรงทุกครั้งที่ที่ที่เจอ
ที่ที่เจอ
จริงๆมันเข้าฉากด้วยกันบ่อยๆมันไม่ได้
ใช่ครับ
อืมมัน
ทำให้เราหายเกรงเหรอคะเพราะว่ามันทั้ง love scene
มันไม่ทำให้แบบ
คือ
ทั้งอะไรด้วย
ช่วงทำงานเนี่ยช่วงทำงานหายครับช่วงช่วงทำงานพอเราได้ถ่ายด้วยกันเรื่อยๆได้เจอกันเกือบจะทุกอาทิตย์มันก็หายไปแต่พอมันมีระยะเวลาที่เราไม่ค่อยได้เจอแล้วกลับมาเจอกันใหม่มันมันก็เกร็งครับ
เห็นพี่อ้ำเขาชอบหยอดเราเนาะ
เออ
พี่อ้ำชอบแกล้งครับพี่อ้ำชอบแกล้งยิ่งรู้ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เขาแกล้งมาแล้วเข้าทางเขาก็จะยาวหน่อยครับ
อืม
ก็จะแกล้งผมยาว
แล้วอย่าง
แล้วแล้วซีนหวานล่ะอย่างที่ต้องมีการเข้า
เอออย่างเวลา love scene ที่ต้องมีจูบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มีมีเยอะมีเยอะครับมีเยอะในเรื่องฉากโรแมนติกก็มีเยอะมากๆน่าจะช่วงแรกๆเลยทุกคนน่าจะได้เจอกันความรู้สึกตอนนั้นก็พยายามที่จะ
จูบอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังไงครับ
เอ่อรู้สึกให้เป็น
ธรรมชาติของตัวแสดง
เอ่อ ตัวตัวละครมากที่สุด สุดท้ายพอคัดเสร็จเราก็พยายามที่จะขอโทษ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความเกรงเราก็พยายาม
อ๋อ ทุกครั้งเลยป่ะครับเพม
เกือบจะทุกครั้งครับทุกครั้งทุกครั้งเลยแหละครับทุกครั้งเลยแต่ก่อนที่จะเข้าฉากด้วยกันพี่อ้ำก็จะเหมือนกับเข้ามาละลายพฤติกรรมก่อนมาชวนคุยให้เรา
อืม อ๋อ ให้ให้หายเก่ง
relax ก่อน ใช่ครับจะได้แบบทำงานได้ได้เร็วอะไรเงี้ย
แล้วมีใครหลายเทคไหมครับ หรือว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นเรา
เอ่อส่วนใหญ่พอ มันทีเดียว take เดียวจบแล้วครับ take เดียวจบก็พยายามทำให้ทำให้ผ่านได้เร็วที่สุดครับ
ฉากปกติยังเกร็งเรายิ่ง love scene มันไม่ยิ่งแบบเกร็งเข้าไปกว่าเดิมอะ
มันก็เกรงครับแต่ก็พยายามอย่างที่บอกครับพยายามที่จะเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุดแล้วก็เวลาเล่นกับพี่อ้ำพี่อ้ำก็ส่งส่งในเรื่องของความรู้สึกได้ดีมากๆมันก็เลยทำให้พวกนี้มันมันก็เบาลง
เออ
ต้องขออนุญาตพี่อ้ำก่อนไหมว่า
ขออนุญาตครับทั้งขออนุญาตทั้งขอโทษทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเลยสำหรับพี่อ้ำเราก็ไม่ คือมันมันก็ต้องทำงานไปตามหน้าที่ของตัวเองนะครับ
เออแต่ก็ไม่เก่งแล้วเนาะ
ยังอยู่
เก่งอยู่เก่งอยู
เพิ่งมาเจอวันนี้
่
เหรอ
ใช่มามาเจอวันนี้เกรง
มันเข้าซีนด้วยกันเยอะแล้วมันยังเก่งอยู่เหรอพี่
คือเพราะเพราะตอนแรกผมนึกว่าพี่อ้ำจะไปต่างประเทศนึกว่าพี่พี่อ้ำจะไม่ได้มาสรุปพี่อ้ำมามันก็เป็นถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับพี่ๆแล้วก็เอ่อแฟนๆที่
เออ เซอร์ไพรส์
ได้เข้ามาดูในวันนี้ด้วยรวมถึงผมด้วยครับ
ก็ไม่ได้เตรียมใจอะเนาะ
ไม่ได้เตรียมใจครับพอมาเจอก็เออ ก็ก็เกรงดีครับ
ยังไม่กล้าสบตาเหรอมันเห็นอะไรในตาพี่อ้ำถึงไม่กล้ามอง
ก็ มองนานๆแล้วมันเขินดีครับ
อ่า
มองมองมองนานๆแล้วเขินครับ
เออ
ถ้าถ้าความเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เท่าไหร่คะ
น่าจะ
เกินร้อย
เกินร้อยอยู่ครับ
เออ
น่าจะเกินอยู่ครับ
แต่ตัวพี่อ้ำเขาก็รับ
สบตาปุ๊บก็ว้าวุ่นเลยเนาะ
ว้าวุ่นเลยครับ
เลย
ไอเรามันก็เท่ด้วย
<laughs> เราก็เท่ตอนนี้ไม่เท่เลยฮะ
ไม่พี่พี่แก้มแล้วตัว
ตอนนี้ไม่เท่เลยตัวแบบเหลือกระจิ๊ดเดียวเองครับ
เออ
แล้วตัวพี่อ้ำเขารู้ไหมว่าเราเขินเขาขนาดมากอะไรอย่างเงี้ย
รู้เวลาเวลาที่เห็นผมแบบมีอาการหูแดงหน้าแดงแกก็จะยิ่งแบบยิ่งแกล้งผมก็จะยิ่งมาทำให้ผมเขินอะไรเงี้ยผมก็พยายามฮึดสู้ครับ
เออเอาเวลาเข้า love scene กับพี่อ้ำทำยังไงอ่ะพี่เข้ม
ย้อน
มาทีหลังมา
ปิดปลิวเหรอ
เห็นแบบเรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ถอดเยอะมาก
ฮะ เอาเขาไม่ให้หลุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเขาไม่ให้พูด
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่
อ๋อ
ด่าไป
ทำไปหมด
ถามไป
แล้ว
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 ถามหมดแล้วอ๋อโทษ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 เพิ่งมา
<laughs> ใช่
อ่ะอ่ะ
อ่ะจักรยานจักรยานเธอ
อ่ะ ย้ำย้ำอ๋อจักรยานครับ
ทำไมต้องเสียงอ่อยขอบอกแจ้งแม่ให้ทราบขนาดนั้น
คือ มันเป็นกลยุทธ์ในการขอซื้อของจากคุณแม่ครับ เพราะว่าผมเวลาจะซื้อของมันเป็นของที่แบบจ่ายเงินหนักจ่ายเงินเยอะอะไรเงี้ยก็ก็กลัวแม่จะไม่สบายใจด้วยเราก็มีภาระในเรื่องของค่าบ้านค่าอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอยู่
เออเออ
แล้วพอเราเราไปปั่นจักรยานเราชอบแล้วเราอยากซื้อ
เออ
แล้วทีนี้ก็ไปซื้อก่อนแล้วค่อยมาบอกแม่ แต่การสารภาพมันก็จะไม่ค่อยที่จะบอกตรงๆ
เออ
เพราะถ้าเกิดว่าบอกตรงๆ
อ่าฮะ
ผมก็อาจจะ อาจจะมีอาการบาดเจ็บทางร่างกายหน่อย
อ่าแล้วเอาเหรอมันมันเคยมี
อาจจะโดนบิดหูอะไรเงี้ยโดนบิดหู
ฟกช้ำมาแล้ว
<laughs> เคยเคยครับเคยแม่แม่ก็จะบอกใช้เงินให้เป็นแต่จริงๆแม่ก็ไม่ทำหรอกครับ
เออ เออ
แม่ก็พยายามที่อยากจะให้เราได้รู้จักการใช้เงิน ซะส่วนใหญ่ใช่ครับ
จริงๆราคามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
หลังจากคลิปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นต่อไหมฮะ
ไม่ครับ เพราะว่าได้บอกแล้วผมก็รีบหนี บอกเสร็จแล้วเราก็พยายามที่จะอยู่ห่างๆคุณแม่ไว้
อ่าห่างมือไปเลย
ห่างมือไปเลยครับ
เออ
ราคามันแรงอยู่เนอะ
แรงครับแล้วก็
แสนเลยเหรอพี่เข้ม
ก็สองสองปลายปลายๆอยู่ครับ
ดูแม่น่าตกใจเนอะกว่าราคา
สองปลายปลาย ครับ อันนั้นราคาหลอกครับ
อ๋อเหรอ
อันนั้นราคาหลอก
บอกแม่ราคาหรอก
ใช่ใช่แต่ตอนนี้รู้แล้วครับว่ามีราคาสองแสนปลายปลายๆครับ
อ๋อแสดงว่าเราไปหลอกราคาแม่ถูกกว่านี้แต่ว่าที่จริงแล้วมันแพงกว่า
อ๋อทำไมมัน
แพงกว่าครับแพงกว่า
อืมทำไมลงทุนอะไรขนาดนั้นนะฮะกับการปั่นจักรยาน
บอกแม่เป็นราคาเท่าไหร่
คือพอของมันต้องมีครับ ของมันต้องมีจริงๆ
อ๋อ
เวลาที่แบบไปปั่นแล้วเราเห็นรถของคนอื่นเขามีแบรนด์มีเออเราจะขับแบบก้องแก๊งก็ไม่ได้
อ่า item เรามันจะเบาก็ไม่ได้
ไอเรามันก็เท่ซะด้วยอะเอา
เออ
<laughs> ยืมเลยยืมเลยจดลิขสิทธิ์ด้วยแหละ
เออ
ครับ
ไอ้ตั้งแต่ปั่นมาตั้งแต่ซื้อมาได้ปั่นกี่รอบ
ก็ก็ โอ้ยปั่นปั่นเป็นเดือนแล้วครับปั่นปั่นเกือบจะทุกวันเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับพักกองเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะถ่ายต่างจังหวัดช่วงนี้ก็จะว่างแล้วก็เริ่มมาสนใจในเรื่องของ
การปั่นจักรยาน
การ การปั่นจักรยานแล้วก็ไตรกีฬา
อ๋อ
อืม
เพราะทั้งปั่นทั้งวิ่ง แล้วก็อาจจะมีไปว่ายน้ำซ้อมๆเล่น
คือกะจริงจังจะไปลงแข่งเลยไหมหรือยังไง
ๆเอาสนุกก่อนครับให้ให้ให้ร่างกายเราคุ้นชินก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปแข่งก็คงจะจะลองลองทำดูครับครั้งหนึ่งในชีวิต
อ่า เอออ่ะ
แบบนี้เรียกว่าเห่อะไหมครับเพราะว่าเราปั่นเขาเรามีเวลาด้วยสำหรับในการพักกองมันถ้าเกิดเราถ่ายทำหรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะ
อืม
ครับ
ทิ้งจักรยานไว้
ไม่คงไม่ทิ้งครับคงคงติดคงติดไปมันเห่อเรื่อยๆครับเพราะว่าเพราะว่าของ
อ๋อ พอที่เท่อย่างเรา
ของ
ของมันต้องมี
ของแต่งอ่ะมันมีเยอะ
อ่
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะหมด
า
passion
เราก็ไป
เราก็จะซื้อของตัวใหม่มาแล้วมันก็จะสร้าง
เติม
passion ให้กับเราได้ไปปั่นจักรยาน
ได้ใช้ต่อเออ
ได้ใช้ต่อใช่ครับ
แต่หลายคนก็อยากจะให้เธอปั่นบ่อยๆนะเพราะชุดปั่นจักรยานมันค่อนข้าง
รัด
ใช่
ดี
รูปนะ
คนคนไม่ค่อยดูจักรยาน
เออเขามาดูอะไรล่ะ
เออ เขาดูอะไรอ่ะ
มันพูดได้ไหมพี่
พูดเลย
เขาเขา
ดูกางเกงรัดรูปเหรอ
ใช่เขามาดู ไอ้น้องชายผมอ่ะ
เออ
อ๋อเหรอ
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าผมมันทางตามยาวผมไม่ได้แบบทางกว้าง
เออ อ๋อเออเออ
มันก็จะเห็นแค่ตามทางยาวครับ
เออมันยังไงอะลักษณะมันตามยาว
ไม่ อันนี้เล่าให้ฟังนะไม่ได้อวดนะ
เออ เออ
เออ
ไม่ได้อวดจริงๆ
ไม่ได้อวดใช่ไหมของมัน
ใช่
เออ
ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมมันเท่ไหมน้องชายเรา
ใช่
น้องชายน้องชายก็เทศซะด้วย
น้องชายก็ยาวซะด้วย คือพี่พี่พี่ช่างแต่งหน้าเขาก็บอกว่าเธอ
เออ
เออ
ตั้งแต่วิดีโอนั้นออกมาเพื่อนฉันที่
อืม
เป็นทั้งผู้หญิงทั้งทั้ง เขาก็พยายามที่จะถามเข้ามาว่า
อืม
เฮ้ยน้องเขายาวจริงเหรออะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ๋อเขาเหมือนมาเช็คของ
ครับผมก็บอกบอกว่ามันมันก็ยาวนั่นแหละครับแต่ก็ไม่อยากขายของเยอะมาก
เออ เฮ้ยเราเราก็คือมั่นใจในคุณภาพของเราเลย
ถ้าตามยาวนะ
เออ
ถ้าตามยาวก็ก็ผมอ่ะ
ถ้าแนวยาวเราคือเรามาทรงวินอยู่แล้วแหละมาชนะอยู่แล้ว
ครับ คือบุคลิกอาจจะเอเชีย
อ่า
อ่า
แต่ว่า น้องผมเนี่ยอาจจะไปทางแบบ แอฟริกา
โอ้
เอออันนี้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 บอก
อันนี้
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 เล่าให้
บอกเล่า
บอก
ฟัง
ให้ฟังเล่าให้ฟังเฉยๆ
ใช่ไหม
เล่าให้ฟังไม่ได้อวดไม่ได้อวดไม่ได้อวด
เออไม่ได้อวดนะอันนี้แจ้งให้ทราบ
ครับ แจ้งคือคือเล่าให้พี่ๆฟังเฉยๆ
แต่พอเราพูดอย่างนี้แล้วคนมันก็จะคอยโฟกัสเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราไม่เขินนะ
เออ เออ
ก็ถามว่าเลขเลขมงคลคือเลขอะไรครับ
คือ มันเลยมันเลยจุดนั้นมาแล้วเพราะทุกคนไปโฟกัสหมดแล้วเขาก็บอกน้องใส่จักรยานเอ่อชุดปั่นจักรยานบ่อยๆนะพี่ชอบรู้สึกว่าหุ่นน้องดี
เออ เออ
แล้วเราชินไหม
แต่เขาไม่ได้ดูหุ่นผมเลย
พี่เราชินไหมที่คนมองไม่ได้มองหน้าเราตอนเนี้ย
เออ
พยายามจัดระเบียบครับ
อ๋อ
เออ
พยายามจัดระเบียบให้
ก็คือ ทำให้มันมันมันอยู่ตัวตลอดเวลา
เอาไหม <laughs> ให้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 มัน
ให้มันอยู่ทรงตลอดเวลา
เอ่อให้ให้มันแบบ
เห็นน้อยที่สุด
เห็นน้อยที่สุดเห็นน้อยที่สุด
อ๋อแต่ไม่เขินไม่อะไรเนาะไม่เกรงแล้ว
เออ
ครับ
ถ้าเกิดคนไม่มองหน้า
ก็ตอบแทนสังคมไปพี่เข้มไม่คิดเยอะ
คือใช่ครับเป็นเอาเอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ <laughs> ถือว่าเป็นเป็นการตอบแทน
เออ เออ
เอ่อ
เป็นแฟนเป็น <laughs>
พี่ๆทุกคนนะครับ ผมว่าแฟนๆเขายังไม่ได้คิดอะไรหรอก
อ่า
เออ
พี่ๆนี่แหละน่าน่าจะไปสังเกตจนจนเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนก็น่าจะมาสังเกตผมละ
เออ เออ เออขอบคุณมากที่ช่วยๆกันค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เออ
<laughs>
ขอบคุณที่เป็นอาหารตาให้
ไปเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ ผมพูดอะไรออกไปเนี่ย
อ่ะพอพอพอเดี๋ยวให้น้องไปดูละครอ่ะพี่เข้มภาพนี้โลกหนึ่งสอง